สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เตือน 7 เขตในกทมเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงถึง 28 พฤศจิกายนนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องสำหรับชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งรายงานการติดตามสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือณบริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือและบริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้าประกาศแจ้งเตือนชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่ 7 เขต 11 ชุมชนระวังน้ำทะเลหนุนสูงในวันที่ 19 ถึง 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที 1 เขตดุสิตชุมชนซอยสีคาม ซอย3เสน19 ช่วงปลาย ชุมชนราชผาทับทิมร่วมใจ เชิงสะพานกรุงธน ชุมชนปลายซอยมิตรคาม ซอย3เสน13 ช่วงปลาย 2 เขตพระนคร ชุมชนท่าวัง 3 เขตสัมพันธวงศ์ชุมชนวัดปทุมคงคาท่าน้ำสวัสดี ชุมชนตลาดน้อย 4 เขตบางคอแหลม ชุมชนหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ชุมชนวัดบางโคล่นอก 5 เขตยานนาวา ชุมชนโรงสีถนนพระราม 3 6 เขตบางกอกน้อย ชุมชนดุสิตนิมิตใหม่ 7 เขตคลองสานชุมชนเจริญนครซอย 29/2 ทั้งนี้ให้ติดตามสถานการณ์น้ำจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรืออย่างใกล้ชิดท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ